เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้ไปเรียกยอดวิวกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยนะคะ 3 2 1 เริ่ม เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนแรกเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆนั่งหลับอยู่ที่เก้าอี้ก่อนค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อน คลิปที่เราตรึงไว้จะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วลากไปด้านหน้าสุดได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชันลบ BG เลือกการลบแบบกำหนดเอง เลือกแปรง ปรับขนาดหัวแปรงตามต้องการค่ะ กดค้างที่ตัวเราแล้วระบายสีให้ทั่วตัวเราได้เลยค่ะ หากระบายสีเลอะเทอะเพื่อนๆใช้ฟังก์ชันยางลบลบออกได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ กดค้างที่ท้ายคลิปด้านล่างค่ะ แล้วลากไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆเอานิ้วเข้าไปดีดค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆเอามือตบหัวค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลือก Keyframe เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ ใช้นิ้ว2นิ้วกดค้างที่ตัวเราค่ะ แล้วย่อขนาดให้เล็กตามต้องการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เรากำลังเอานิ้วดีดค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดแบ่งฉาก เลือก Keyframe เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ ใช้นิ้ว2นิ้วกดค้างที่ตัวเราแล้วหมุนตามต้องการได้เลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ ใช้นิ้ว2นิ้วกดค้างที่ตัวเราแล้วหมุนตามต้องการได้เลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ กดค้างที่ตัวเราแล้วลากออกไปด้านนอกเฟรมได้เลยค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียงและบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ